อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ การบ้านของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ คุณครูจะอธิบายไว้หมดแล้ว ในคลิปนี้นะคะ เด็กๆ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ การบ้านของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ อ่า ได้ให้เด็กๆหยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ หยิบมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ก่อนเลย วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองห้าหกสี่ อ่า ให้เป็นเลขไทยให้หมดเลยนะคะ วิชาภาษาไทย จากนั้นเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วก็ขีดเส้นให้ตรง อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เว้นหนึ่งบรรทัดเหมือนเดิม ให้เด็กๆเขียนคำสั่ง เขียนและประสมคำสระเอ อเอ เอ อ่ะ สระเอ วันนี้เรามาเรียนสระเอกันนะคะ สระเอจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะ จำไว้นะคะ คำที่มาจากสระเอจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเพียงอย่างเดียว ห้ามอยู่ด้านหลังพยัญชนะ ห้ามอยู่บนหัวผิดนะคะ ใครเขียนสระเอจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะ อ่ะ ดูตัวอย่างนะคะ อืม สระเอ รอเอ เร อ่ะ มีอะไรอีกลูก กอเอ เก เห็นไหมคะ สระเอจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเลย จะไม่เหมือนสระอา สระอี อยู่คนละตำแหน่งกัน จำไว้เลยสระเอจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะ อ่ะ ใครเขียนมาแบบนี้ผิดนะคะ เอาพยัญชนะขึ้นก่อนแล้วก็สระเอมาอยู่ข้างหลัง ผิดนะคะ ไม่มีนะคะ สระเอจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะ อ่ะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกกัน คุณครูบอกแล้วให้เด็กๆเขียนและผสมคำสระเอ อเอ เอ หน้านี้ให้เด็กๆคิดเองนะคะ เราอ่านไปแล้วใช่ไหมคะ สระเอ เด็กๆลองนึกดูสิว่า สระเอ มีคำอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ ทีนี้เรามาแจกรูปกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ครูไก่ยกตัวอย่างให้แล้ว เรามาแจกรูปกันก่อน แจกรูปเราก็เขียนพยัญชนะเหมือนของเขาเลยค่ะ กอไก่บวกสระเอ ทีนี้เรามาเขียนเป็นคำที่สมบูรณ์ ประสมคำให้สมบูรณ์ เหมือนเดิมที่ครูไก่บอกแล้ว ให้เอาสระเออยู่ข้างหน้า อ่า เขียนเลยค่ะ ต่อไป พยัญชนะอยู่ข้างหลัง อ่านว่ากอเอ เก อ่ะ ทีนี้เรามาแจกรูปกันก่อน นึกออกหรือยังคะ อ่ะ ครูไก่ชอบ จอจานอ่ะม้วนหัว บวกสระเอ เท่ากับเหมือนเดิมเอาอะไรมาใส่คะสระเอสระใช่ไหมคะเอาเขียน สระเอ แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะ อ่า ต่อไปข้อที่สามครูไก่เอา บอใบไม้ม้วนหัวบอใบไม้จะอ้วนนะคะไม่มีหางบวก สระเอ อ่ะเท่ากับเหมือนเดิม เอาสระ มาก่อนอ่าอ่านด้วยนะคะเขียนแล้ว ต่อไปพยัญชนะอ่านว่า บอเอ บีเก่งมากอ่ะต่อไปครูไก่ชอบยอยักษ์อ่าม้วนหัว บวก สระเอ เท่ากับเหมือนเดิมเอาสระมาอยู่ข้างหน้า ยอเอ เยเอาสระเอมาก่อน อ่ะข้ออื่นเด็กๆคิดเองนะคะ อ่าเด็กๆทำถึงข้อเก้าแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลากเส้นนะคะอ่าถึงข้อเก้าแล้วเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วก็ ขีดเส้นใต้เหมือนเดิมใช้ไม้บรรทัดทาบให้ตรงนะคะใช้ไม้บรรทัดทาบให้ตรงเลยเห็นไหม วิชาภาษาไทยครูไก่จะเขียนเป็นเลขไทยหมดเลยเห็นไหมลูกอ่าให้เป็นเลขไทยให้หมดนะคะอาทีนี้เราเรียนสระเอไปแล้วจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะใช่ไหมคะอ่านอกเหนือจากสระเอแล้วมันจะมีสระอื่นด้วยที่อยู่ด้านหน้าพยัญชนะเช่นอ่าครูไก่ยกตัวอย่างให้นิดนึงอ่าเดี๋ยวจะเรียนในครั้งต่อไปสระอื่นอีกนะคะอ่าดูนะคะยกเว้นนอกเหนือจากสระเอและที่อยู่ด้านหน้าพยัญชนะมีสระเอ สระเอสองตัว สระเอออ่ะอะไรอีกลูกอ่า มี สระโอ อ่าสระไอไม้มาลายสระไอไม้ม้วนอ่ะมันมีมีอีกค่ะเดี๋ยวครูไก่ค่อยสอนนะคะค่อยสอนให้วันนี้เราเอาแค่สระ เอก่อนอ่ะวันนี้เราเอาแค่สระเอก่อนให้เด็กๆได้จำง่ายเอาหลายสระเดี๋ยวเด็กๆลืมนะคะอ่ะวันนี้เราเอาสระเอก่อนนะคะนี่สระเอ สระเอจำไว้เลยนี่สระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะเป็นคำที่สมบูรณ์แล้วจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเหมือนเดิมอ่ะเสร็จแล้วบรรทัดสุดท้ายเหมือนเดิมเขียนชื่อตัวเอง เขียนชื่อตัวเองนะคะแล้วก็นามสกุล แล้วก็อสามทับสองอ่ะทีนี้ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเสียงใช่ไหมคะทีนี้เราเด็กๆหยิบใบงานหน่วยเสียงขึ้นมาค่ะหยิบมาหรือยังคะอ่าหยิบมาแล้วใช่ไหมให้เด็กๆเขียนชื่อเลย ได้แล้วเขียนชื่อตัวเองเลย อ่าดอเด็กจุดชอช้างจุดอ่าชื่ออะไรชื่อรายาอ่ะก็เขียน ชกสองนิ้ว ยายามาดีนามสกุลอ่ะ ทีนี้ห้องชั้นเขาบอกว่าเด็กๆอยู่ชั้นอจุดสามห้องสองเลขที่ยี่สิบสมมติครูไก่เลขที่ยี่สิบอ่ะได้แล้วทีนี้ให้เด็กๆเขียนวันที่ไว้เลยกันไว้ว่าการบ้านของวันที่ยี่สิบสามเราทำไปแล้วอ่ะให้เด็กๆเขียนยี่สิบสามมีสองกับสามทับแปดแล้วก็หกสี่อ่าได้ไหม อาจจะได้มาฟังคำสั่งค่ะเขาบอกว่าให้เด็กๆจับคู่รูปภาพกับเสียงของสัตว์อ่าดูนะคะรูปแรกรูปอะไรคะรูปไก่อ่าไก่ ไก่ร้องยังไงคะ เอกอีเอกเอกอ่ามาหาเสียงไก่เลยอ่ะเอกอีเอกเอกออ่างอยู่ไหนเอ่ย เอกอีเอกเอกอ๋ออ่างมันมีสองอันใช่ไหมคะเออมันมีสองข้อข้อสามกับข้อสี่เอกอีเอกเอกสะกดด้วยสระอีอ่ะอยู่ข้อที่สามลากเลยจับคู่เสียงของมันต่อไปรูปที่สองรูปช้างใช่ไหมอ่ะช้างร้องยังไงคะร้องแปร่นแปร่นเก่งมาก ต่อไปลิงลิงร้องยังไงคะ เจี๊ยกเจี๊ยกอ่าจอจานอยู่ไหนเอ่ยข้อที่ห้า ข้อที่สี่รูปวัววัวร้องยังไงลูกมอมอมอม้ามออมอมออมอมอมออ่ะต่อไป หมูร้องยังไงเอ่ย อูดอูดใช่ไหมคะอูดอูดอ่าลากจับคู่ไปเลย อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆระบายยิ้มด้วยนะคะอ่าประเมินตัวเองด้วยว่าเด็กๆตั้งใจทำงานก็ระบายสีให้หม่าม่าประเมินด้วยยิ้มอ่าเดี๋ยวตรงกลางเว้นให้ครูไก่ประเมินนะคะกับครูนุ คุณครูจะได้ดูว่าเด็กๆตั้งใจทำงานไหมแล้วอย่าลืมระบายสีภาพสัตว์ด้านหน้าด้วยอ่าต่อไปให้เด็กๆหยิบใบงานการอ่านฝึกอ่านคำศัพท์นะคะหน้านี้เราจะทำได้ทั้งสัปดาห์เลยอ่าสมมุติวันแรกเด็กๆอ่านยังไม่คล่อง เด็กๆก็ไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องให้มาม่าเซ็นมาก่อนก็ให้มาม่าฝึกให้ลูกลูกอ่าถ้าลูกอ่านได้แล้วเดี๋ยวให้มาม่าอัดคลิปมาให้คุณครูดูนะคะอ่าทีนี้เด็กๆมาดูอ่านพร้อมคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเสียงใช่ไหมอ่าเราก็ทำหน่วยเสียงเลยอ่าดูหน่วยเสียงเห็นไหม เราทำหน่วยเฉพาะหน่วยเสียงนะคะข้างบนหน่วยเข้าเราทำไปแล้วอ่ะทีนี้ให้เด็กๆเปิดคลิปที่ครูไก่สอนคำศัพท์อ่าแล้วก็ฝึกอ่านตามเด็กๆจะได้ จำได้ง่ายอ่ะคำแรกมาดูนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะคำแรก Song S O N G song เพลงอ่ะใครอ่านได้ให้มาม่าขีดถูก ต่อไปคำที่สอง sound S O U N D sound เสียงอ่ะอ่านได้ขีดถูก ข้อต่อไปข้อที่สาม ear E A R ear หูอ่ะใครอ่านได้ให้มักขีดถูกให้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อลูกอ่านแล้ว คุณครูจะรู้ได้ไงว่าลูกไม่ได้ขีดเอง อ่ะให้มาม่าเซ็นข้างล่าง อืม ให้มาม่าเซ็นนะคะ ห้ามเซ็นชื่อตัวเอง ห้ามเขียนชื่อตัวเอง ใครเสร็จแล้ว อ่ะ ค่อยนำมาส่งคุณครูสัปดาห์หน้านะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ในระหว่างที่เด็กๆอ่านลืมบอก ให้มาม่าถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูไก่ดูด้วย ใครทำมามีคลิปมีรูป อ่ะ คุณครูไก่จะมีเกียรติบัตรแล้วก็รางวัลให้ อ่า อยากได้ไหมคะ ใครที่ไม่สะดวก อ่า ไม่ได้อัดคลิปหรือว่าทำอย่างเดียว อ่า คุณครูก็มีรางวัลให้ด้วย แต่ถ้าใครถ่ายคลิปมา คุณครูจะเพิ่ม อ่า เกียรติบัตรให้ด้วย หน้านี้ส่งได้ทั้งสัปดาห์เลยเห็นไหม ทำได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เลย อ่า ไม่ต้องรีบ แต่ถ้าใครรู้ว่าตัวเองอ่านได้ก็ถ่ายคลิปมาส่ง อ่า แล้วเจอกัน พรุ่งนี้นะคะ